ได้หรือยังเนี่ยอ่ะ ได้หรือยังนะ ว้ายนายมิว นายมิวเธอคิดถึงครูเหรอเธอมาคนแรกเลยนะเนี่ย มาลูกมาลูกมาลูกมาวันนี้ออนไลน์ครูขอ20 นาทีในการเรียนนะภาษาไทยวันนี้นะตั้งใจเลยนะลูกนะตั้งใจนะ อ่ะพร้อมนะลูกนะภาษาไทยวันนี้20 นาทีนะ นายนิกกี้ใครเอามือปิดปากเธอเธอต้องไปกินข้าวสิไม่งั้นเธอก็ไม่เอาข้าวมานั่งกินกินไปด้วยเรียนไปด้วยไงลูกนี่ขนาดเรียนออนไลน์เธอยังไม่ตั้งใจเหมือนในห้องเรียนเหมือนกันเลยนะเธอนี่นะ พลอยมน พลอยมนเพิ่งอาบน้ำเนี่ยนะโอ๊ยตายแล้วทำไมไม่อาบน้ำไม่เสร็จก่อนมาออนไลน์กับครูเนี่ยฮะ โอ้ ก้าวกำลังไปอาบเอ้ยนายก้าว ไปอาบน้ำจริงหรือเปล่าขอหลักฐานมาให้ครูดูซิเธออาบน้ำจริงหรือเปล่านายก้าว น่า เจสสิก้าบอกว่าแหม นี่เจสสิก้าเธอจะสวยคนเดียวในโลกใบนี้เธอก็สวยไปเลยนะอย่ามาเปรียบเทียบกันนะครูก็สวยของครูนะเจสสิก้านะ เด็กหญิงเอวาอกหักเอวาเธอมีแฟนแล้วเหรอเอวาฟังคุณครูนะลูกนะผู้ชายที่เขามากดหัวใจเขาแค่หยอกนะลูกนะไม่ได้ไม่ได้เราจะไปหลงคารมเขานะแค่นี้นะ เอวาอย่าหลงกลนะลูกนะ ขอวิธีตำส้มตำ มาถูกทางแล้วเจสสิก้าครูจะบอกวิธีการทำส้มตำนะเอาจริงๆแล้วใครก็ทำได้หมดแต่ว่าทำให้อร่อยนะมันยากลูกโดยเฉพาะวิธีการทำอาหารอีสานน่ะมันต้องมีส่วนประกอบที่ดี นั่นคือ น้ำปลาร้าปรุงรสอย่างดีนะปลาร้าราชามีเครื่องหมายอย.มีเครื่องหมายฮาลาลเอ้า add ไลน์มาค่ะที่มี at นำหน้านะคะ PUKKY88 ส่งทั่วไทยกินทั่วโลกอร่อยทุกเมนูต้องปลาร้าราชา นายก้าวเท่าไหร่น่ะนายก้าวขวดเดียวพลอยมน2ก้อย50ลังก้อยจะไปเป็น dealer เหรอเธอจะไปเป็น dealer ใช่ไหมก้อย นายมิวไม่สะดวกคืออะไรไม่สะดวก เธอไม่กินปลาร้าเธอต้องรอนะนายมิวนะโอเคอ่ะ อุ๊ย หมดเวลาแล้วลูก โอเคเจอกันใหม่นะคะชั่วโมงหน้าขอ20 นาทีเช่นเดิมเลยนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะลูกเดี๋ยวกลับมานะครั้งหน้าเจอกันค่ะวันนี้ครูต้องลาไปก่อน ปลาราชา ใครกดกดอ่ะ มันมีตั้งหลายปุ่มมากดกดครูทำไมลูกครูทำอะไรให้เธอไอเด็กพวกนี้คืออะไรอ่ะ
אני 30 שנה רופא כאב. אנחנו בעידן איפה יש המון סכנה.
ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ว่าให้แกเนี่ยตั้งใจเรียนจะได้เกรดดีๆเหมือนคนอื่นเขาทุกวันนี้กว่าจะนอนก็เกือบสว่างมัวแต่เล่นโทรศัพท์ อ่านหนังสืออะไรของแกเนี่ยฮะไอ้หนังสือบ้าๆเนี่ยฮะ อ่านทำไม
พ่ออย่าทำอย่างนี้กับผมได้ไหมครับ
เสียงเป็นไร
การ์ตูนพูด
มึงคุยกับกู
พ่อจะอะไรนักหนาเนี่ยไม่ด่าสักวันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยเออ
อ้าว ภาพเดิมๆเลยมันยังไงเนี่ย วันๆเนี่ยก้มอ่านแต่อะไรนี่ไม่รู้ในมือถือเนี่ยมันน่าปวดหัวไหม แล้วเนี่ยอ่านอะไรอ่านอะไร
แกเห็นไหม มันไม่ได้มีแค่ฉัน ไม่ได้มีแค่พ่อแกคนที่ด่าแกทุกวัน แกดูอย่างครอบครัวนั่นสิ แสดงว่าลูกเขาเนี่ยก็คงเป็นเหมือนแก
ผมไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อใช่ไหม แกมานี่เลยลุกมา
ข่มก้มหน้าบอกอะไรไม่ฟัง รู้จักปรับปรุงตัว
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
อุ๊ย คะว่ายังไงคะ
เห็นคุณกำลัง ดุและก็เตือนลูกอยู่
อบรมลูกสาวค่ะ
แสดงว่าลูกคุณเนี่ยต้องเป็นเหมือนลูกผมแน่ๆผมก็ต้องพร่ำสอนพูดอย่างนี้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ชอบเล่นแต่โทรศัพท์ใช่ไหมครับ
โอ้โห วันๆนี้นะคะ ไม่รู้ว่าดูอะไรในมือถือน่าปวดหัว แล้วเนี่ย อ่านหนังสืออะไรฮะ
เห็นไหม เห็นไหม เขาเป็นเหมือนกันเขาเป็นเหมือนกัน คุณครับ แสดงว่าลูกสาวคุณก็อย่างเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าอ่านหนังสืออะไรก็แสดงว่าลูกคุณก็ต้องอ่านหนังสือเหมือนลูกผมเหมือนใช่ไหมครับเนี่ย
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห
เดี๋ยวขออบรมลูกต่ออีกนิดนะคะ
เชิญเลยครับผมจะยืนฟังอย่างสง่า
อ่านทำไมไอ้หนังสือเรียนเนี่ยอ่านทำไม
ใช่อ่านทำไมหนังสือเรียนฮะอะไร
ฮะ โอ้ฮะ
อ่านหนังสืออะไรนะ
หนังสือเรียนอ่านหนังสือเรียนทั้งวันแทนที่ว่าจะไปอ่านอะไรให้มันเบาสมองให้มันร่าเริงให้มันสร้างสรรค์การ์ตูนอย่างเงี้ยนิยายวายอย่างเงี้ยซื้อให้อ่านก็ไม่ยอมอ่านอ่านแต่หนังสือเรียนนะคะ ฮะ
โอ้แม่ก็หนูอยากเป็นหมออ่ะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง เป็นหมอทำไมให้มันเครียดเล่า บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปเรียนอะไรที่มันเจิดจรนงจรโลงเรียนนิเทศอย่างนี้เรียนอาร์ตอย่างเงี้ยให้มันสร้างสรรค์หน่อย แล้วเนี่ย มือถือเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไป เขวี้ยงแม่น้ำแล้วนะอย่าให้เห็นอีกนะว่าดูคลิปติวสอบเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องสักคำเดียวเลย
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
แม่
อะไรอะไร
หนูแค่ดูพวกอนาโตมี่อะไรแค่